ไหนขอฟ็อกซี่เวอร์ชันอนิเมะหน่อยสิ ฉันบอกว่าอนิเมะฟ็อกซี่ เยี่ยมยอด
我种下一颗种子，终于长出了果实。今天是个伟大日子。
摘下星星送给你，摘下月亮送给你，让太阳每天为你升起。
ตัวละครในอนิเมะที่เป็นมนุษย์กระต่ายเนี่ยน่ารักจังเลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวนะมึงไม่เกี่ยวนี่ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยเขาไม่ได้ร้องไห้ขณะที่ดูไททานิกพวกผู้ชายนี่มีความรู้สึกหรือเปล่านะ ต่อให้เป็นฉากนี้ก็กั้นความรู้สึกไม่ได้นะบอกเลยใน Ultimate Custom Night เมื่อดีดี้ปรากฏตัวแล้วคุณไม่รู้ว่าเธอเพิ่มตัวอะไรเข้ามา อู้ตัวอะไรเข้ามาวะเหี้ยทำไงดีวะคือใน Ultimate Custom Night เนี่ยต่อให้เราเอาทุกตัวขึ้น20หมดเนี่ยมันจะมีบางตัวที่มันออกมาลับๆอย่าง Shadow DD อะไรเงี้ยแล้วไอ้ตัวลับพวกนี้มันปรับไม่ได้ด้วยนะพ่อฉันตายในชุดกระต่ายและเมื่อเช้านี้เขาได้ส่งรูปนี้มาให้ฉัน ดูจากสภาพแล้วเดี๋ยวเขาส่งมาอีกสักที่ใดที่หนึ่งในยุค 80 เฮนรี่ดูสิ่งที่ฉันสร้างนี่สิ โอ้ตัวใหญ่จังเลยนะเนี่ย โอ้เหี้ยอะไรเนี่ย นี่ขนาดยังไม่เอาขึ้นโชว์ก็มีลางร้ายซะแล้ว <laughs> ไม่เลือกงานไม่ยากจนฉันไม่ใช่หุ่นยนต์ ตัวเอกใน Sister Location บอกมนุษย์ก็ไม่เชิงหุ่นยนต์ก็ไม่ใช่ชิบหายแล้วเนี่ย ช่างแม่งปล่อยให้แม่งกระทืบกันไป อย่ามายุ่งกับกูนะเว้ยเดี๋ยวนะพี่จะเล่นมุกหน้าหาอย่างนี้ไม่ได้นะจ๊ะ โอเคมากูจะสู้กับผีพวกนี้เอง แม่งเอ๊ะโคตรยากถ้ามึงไม่ใช่หมอผีมึงก็สู้ผีไม่ได้มึงเข้าใจใช่ไหมใครสักคน FNAF คืออะไรวะเพื่อนบอกโอ้ไม่พ่อแม่บอกไม่นะทั้งโลกบอกไม่นะโอบาบายบอกไม่นะผมนั่งลงไอ้หนูเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังบอกเลยคืนนี้ไม่ได้นอนไม่ได้ฝันร้ายนะแค่ลากยาวจนถึงเช้าแค่นั้นเอง นี่สินะแต่ต่างที่เหมือนกันเดี๋ยวนะอันนี้ก็เด็กตายเหมือนกันแต่ถ้ามีเด็กตายคนหนึ่งทีนึงเนี่ยต้องสืบสวนกันจริงจังเลยนะฉันน่ะไม่กลัวใครเลยแต่สิ่งนั้นทำฉันกลัวก็อย่างที่บอกถ้าเราเอาทุกตัวขึ้นหมดอะแล้วแม่งโผล่มานี่น่ากลัวเหมือนกันนะคุณเป็นใครกันแน่เช็คแบตโทรศัพท์เดี๋ยวนี้แล้วคอมเมนต์มาเลยณตอนที่พากย์เสียงอยู่เนี่ยผมเป็นสปริงแท็บนะผมชาร์จแบตอยู่ 100% เต็มเลยเนี่ยทุกคนก็ลองเช็คแบตโทรศัพท์ดูนะแล้วลองคอมเมนต์ดูนะว่าคุณเป็นใครกันแน่วิลเลียมที่โดน jump scare โดยมิสเตอร์ฮิปโปมิสเตอร์ฮิปโปบอกว่าเพื่อนเอ๋ยนายเจอเรื่องที่โคตรของโคตรแย่วิลเลียมกูจะจ่ายมึง100 เหรียญแล้วมึงไปไกลๆเลยไปกูจะได้ไปเริ่มใหม่บทพูดเขาเนี่ยมีแค่3บทเองนะแต่แม่งยาวชิบหายบอกเลยสิ่งที่ฉันจะได้คือลูกของคุณสิ่งที่คุณจะได้คือพิซซ่าถาดใหญ่เอาอีกแล้วเหรอก็ได้มา การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเรื่องราวใน Five Nights at Freddy's เราไม่ได้พูดถึงแบบนี้หรือเส้นตรงแบบนี้เรากำลังพูดถึงแบบนี้ใช่ครับเรื่องแม่งพันกันยุ่งเหยิงจนไม่มีความเป็นเส้นตรงอีกเลยโหไม่กล้านั่งเลยไม่ใช่ว่ามันสวยจนไม่กล้านั่งนะกลัวมันงับตูดกูนี่แหละนี่คือสภาพวิลเลียมที่เพิ่งรู้ตัวว่า3เวอร์ชั่นของตัวเองนั้นมีบทพูดเหมือนกันหมดทั้ง3ตัวนั่นก็คือ Eyes always come back <laughs> ไหนใครบอกไอติมไม่มีอยู่จริงเนี่ยกำลังวิ่งหนีอยู่เลยเนี่ย ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ส่ง fan art มานะครับผมโอ้โหแต่ละ fan art นี่สุดยอดกันมากเลยขอบคุณมากจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากส่ง fan art ก็ส่งกันมาได้ที่เฟซส่วนตัวหรือในอะไรก็ตามที่คุณสามารถติดต่อผมได้ แล้วเจอกันใน The Back Room